10 ข้อคิดทรงคุณค่า ฟังแล้วรู้สึกดีค่ะ 1. เมื่อใดที่โมโห ลองนั่งนิ่งๆ ทบทวนดูว่าเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตนี้มีอยู่อีกสักกี่วัน ทำไมจึงต้องไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง อย่าเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความรู้สึกแย่ๆเลย 2. ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด ทุกเรื่องที่เกิดขึ้น หากลองดูดีๆจะพบว่ามีแต่ถูกใจหรือไม่ถูกใจ หากทำถูกใจยังไงเขาก็มองว่าไม่ผิด แต่หากทำไม่ถูกใจ ต่อให้ทำถูกแค่ไหนก็มองว่าผิด เพราะฉะนั้นอย่าไปเก็บเอามาคิด เพราะไม่มีใครเอาใจใครได้ทุกคน 3. เมื่อใดที่กัดกลุ้มใจ ลองสูดลมหายใจลึกๆ แล้วคิดดูว่าชีวิตนี้มันมีแต่ลดกับลด ทุกวินาทีที่ผ่านไปกำลังบอกเราว่าเวลาของเราน้อยลงไปอีก1วินาทีแล้ว 4. การได้พบหน้ากันในวันนี้หมายความว่าหมดโอกาสได้เจอกันไปอีกครั้งหนึ่งแล้วเราจะมัวมาทะเลาะกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องไปทำไม 5. เมื่อใดที่ถูกเอาเปรียบ ลองปล่อยวางดูบ้าง พูดมากจะเสียมิตร คิดเล็กคิดน้อยเสียเวลา ซื่อสัตย์ไว้เวลาไปไหนจะได้ไม่มีใครพูดลับหลังในทางที่ไม่ดี แค่นี้ก็เพียงพอให้เราสุขใจได้แล้ว 6. เรื่องหลายๆเรื่องที่ผ่านมา มันก็แค่กระทบเราชั่วครู่ชั่วคราว เดี๋ยวเดียวก็ผ่านไป ทุกข์เข้ามาแป๊บๆ เดี๋ยวก็ผ่านไป สุขเข้ามาแป๊บๆ เดี๋ยวก็ผ่านไป 7. เมื่อใดที่ใครบางคนทำให้เราเสียใจ ลองปล่อยให้มันเป็นไปตามที่ควรจะเป็น ทบทวนดูซิว่า ชีวิตนี้ไม่มีใครอยู่ยงคงกระพัน คนที่มีชื่อเสียง คนที่รวยล้นฟ้า หรือคนที่รักกันสุดท้ายก็แค่คนที่เคยมาเยือนโลกใบนี้ 8. เมื่อใดที่เรารู้สึกโดนแย่งอะไรไป ให้ลองไตร่ตรองดู ไม่มีใครครอบครองสิ่งใดในโลกนี้ได้ตลอดไปและไม่มีใครเป็นเจ้าของสิ่งใดแท้จริง แม้แต่ร่างกายเราก็ยังต้องคืนสู่ธรรมชาติ 9. อาจไม่รวยล้นฟ้าเหมือนเศรษฐีมีเงิน แต่เราสามารถมีความสุขอันเรียบง่าย ที่เศรษฐีโหยหาก็เป็นได้ แค่สุขภาพแข็งแรงมากกว่าคนที่นอนอยู่ตามโรงพยาบาล ก็นับว่าโชคดีกว่าคนอื่นๆ อีกมากเพียงใด 10 ความสุขง่ายๆที่เรามองข้าม วันนี้ยังกินข้าวได้ นอนหลับสบาย มีบ้านให้หลบฝนหลบแดด มีเสื้อผ้าให้สวมใส่ไปเที่ยวได้ มีคนรักอยู่ข้างกาย ยังอ่านเฟซเล่นไลน์ อ่านบทความดีๆแบบนี้ได้ แค่นี้คุณก็ถือว่าโชคดีกว่าใครๆอีกหลายคนแล้ว